สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โหราพยากรณ์ทำนายฝัน คลิปนี้ อี พี นี้ เราจะมาทำนาย ชาวราศีตุลกันนะคะ รับชมรับฟังได้เลยค่ะ ทำนายดวงชะตาราศีตุล วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ประจำเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครอบคลุมทุกมิติละเอียด เดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจของชาวราศีตุล การเรียนรู้บทเรียนชีวิตจากอดีต พร้อมการเตรียมตัวเพื่อเสริมความมั่นคงในอนาคต ภาพรวมของดวงชะตา เดือนสิงหาคมนี้ พลังแห่งดวงดาวที่ส่งผลต่อราศีตุล คือพลังของดาวศุกร์ดาวประจำราศีซึ่งกำลังโคจรเข้าใกล้จุดแรงสูงสุด สะท้อนถึงการฟื้นฟูความรักความสัมพันธ์ รวมถึงการจัดระเบียบความรู้สึกภายใน แต่ในขณะเดียวกัน ดาวเสาร์และดาวพฤหัสที่โคจรอยู่ในเรือนแห่งการเปลี่ยนแปลง ก็กำลังส่งบททดสอบให้คุณต้องเรียนรู้ และตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อชีวิตออกไป คุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลง ทั้งในความคิดความรู้สึก รวมถึงความสัมพันธ์บางอย่างที่ถึงจุดอิ่มตัว หากคุณยอมรับความจริงได้เร็ว คุณจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดในช่วงปลายเดือน ด้านจิตใจและพลังภายใน เดือนนี้คุณอาจมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงบางช่วงจะรู้สึกเหมือนอยากอยู่คนเดียว ไม่อยากพูดคุยกับใครและมีคำถามในใจหลายอย่าง ที่คุณเองก็ไม่แน่ใจว่าคำตอบอยู่ที่ใด นั่นเป็นผลจากพลังของดาวจันทร์ ที่โคจรในตำแหน่งมุมเงียบของราศีทำให้คุณต้องการความสงบและความเข้าใจตนเองคำแนะนำให้คุณลองปลีกวิเวกเพื่อทำสมาธิ สวดมนต์หรือเดินทางไปยังสถานที่ที่คุณรู้สึกวางใจ เพราะการหลบออกจากความวุ่นวายจะช่วยให้คุณเห็นภาพในใจตัวเองได้ชัดเจนขึ้น การงาน การงานของคุณในเดือนนี้ มีโอกาสได้รับโครงการใหม่หรือมีผู้ใหญ่ยื่นข้อเสนอมาให้ แต่ต้องระวังเรื่องการคาดหวังที่สูงเกินไป อาจทำให้คุณรู้สึกเครียดเมื่อไม่เป็นดั่งหวัง โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับความร่วมมือหรือทีมงาน อาจมีความล่าช้าหรือขัดแย้งกันในรายละเอียด บางคนอาจต้องทำงานล่วงเวลา หรือรับผิดชอบงานที่ไม่ใช่หน้าที่ตัวเอง แต่จงจำไว้ว่าผลลัพธ์ระยะยาวว่าจะคุ้มค่ามาก สำหรับคนที่มองหางานใหม่ ถือเป็นจังหวะที่ดีในการยื่นใบสมัคร หรือเข้ารับการสัมภาษณ์โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่ สองถึงสาม ของเดือน สำหรับเจ้าของกิจการ อาจต้องระวังเรื่องการลงทุนเพิ่ม ต้องคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ ช่วงปลายเดือนจะมีสัญญาณของการเงินที่มั่นคงขึ้น การเงิน เดือนนี้ชาวราศีตุลจะมีรายได้ที่เข้ามาไม่สม่ำเสมอ แต่ก็ไม่ถึงกับลำบาก ยังมีเงินใช้จ่ายตามสมควร รวมถึงอาจได้รับเงินตกเบิก หรือเงินจากงานเก่าๆที่ทำไว้ แต่คุณต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะเรื่องของสวยงาม หรือสิ่งฟุ่มเฟือยที่ซื้อเพราะอารมณ์ชั่ววูบ หากมีการวางแผนเก็บเงิน ควรตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วหักเก็บทันทีหลังได้เงิน ไม่อย่างนั้นคุณจะเผลอใช้เงินกับสิ่งที่ไม่ได้วางแผนไว้ ปลายเดือน มีเกณฑ์ได้รับของมีค่า หรือของขวัญจากคนรักผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีของโชคลาภเล็กๆน้อยๆ ความรักสำหรับคนมีคู่ เดือนนี้คุณจะต้องหันกลับมาใส่ใจความสัมพันธ์ให้มากขึ้น เพราะมีแนวโน้มจะมีเรื่องเข้าใจผิดกัน โดยเฉพาะเรื่องความคาดหวังหรือการแสดงออกทางอารมณ์ บางครั้งคุณอาจคิดว่าอีกฝ่ายควรรู้ใจ แต่ในความเป็นจริงทุกความสัมพันธ์ต้องอาศัยการสื่อสารอย่างชัดเจน ช่วงปลายเดือนจะมีข่าวดี บางคู่มีเกณฑ์วางแผนอนาคตร่วมกัน หรือได้พูดคุยเรื่องการขยับความสัมพันธ์ไปอีกระดับ สำหรับคนโสด คุณอาจยังรู้สึกไม่อยากเปิดใจเต็มที่ หรือรู้สึกว่าคนที่เข้ามาไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณต้องการ แต่ก็อย่าปิดโอกาสเสียทีเดียว มีเกณฑ์ได้เจอคนที่มีความคิดคล้ายกัน ผ่านทางออนไลน์หรือกิจกรรมกลุ่ม แต่ต้องใช้เวลาในการสังเกตใจเขาและใจตัวเอง ครอบครัวและความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ในครอบครัวจะมีช่วงที่ตึงเครียด อาจเพราะปัญหาเรื่องเก่าๆที่ยังไม่สะสาง หรือมีสมาชิกในครอบครัวที่ต้องการคำปรึกษา แต่ไม่พูดตรงๆ คุณควรเป็นฝ่ายเปิดใจและรับฟังด้วยความสงบ คุณอาจกลายเป็นตัวกลางที่ช่วยปรับสมดุลของครอบครัวในเดือนนี้ได้ สุขภาพ สุขภาพโดยรวมถือว่าดี แต่อารมณ์ที่สะสมความเครียดความกังวลในใจ อาจส่งผลให้คุณรู้สึกเหนื่อยง่าย หรือมีอาการปวดหัวปวดหลังปวดตาเป็นระยะ ระวังอุบัติเหตุเล็กๆ เช่นการลื่นล้มฟกช้ำการโดนของร้อน คำแนะนำพิเศษ ให้เน้นการออกกำลังกายเบาๆ เช่นโยคะเดินเร็วหรือการฝึกสมาธิ จะช่วยให้สุขภาพจิตดีขึ้นและร่างกายตอบสนองดีขึ้นเช่นกัน เคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือน ของเสริมดวง หยกเขียว หินโรสควอตซ์ สร้อยข้อมือทองคำขาว ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ วันมงคล วันพฤหัสบดี วันจันทร์ บทสวดเสริมดวง สวดพาหุงมหากา ทุกเช้าหนึ่งจบ บุญเสริมโชค ทำบุญบริจาคโลงศพหรือค่ารักษาพยาบาลให้ผู้ยากไร้ ไหว้พระเสริมดวง พระพุทธรูปปางห้ามญาติหรือปางนาคปรก เลขมงคลประจำเดือน เลขนำโชค หกเก้าสอง เลขเสริมพลังชีวิต หนึ่งเก้าสองหกเก้าศูนย์ เลขโชคลาภ หกเก้าสอง เก้าสองหก สองหกเก้า สรุปส่งท้าย เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือเดือนแห่งการจัดระเบียบใจของชาวราศีตุล คุณจะได้เรียนรู้ว่าบางเรื่องไม่จำเป็นต้องแบกไว้คนเดียว การปล่อยวางและเปิดใจให้กว้าง จะทำให้คุณเจอทางใหม่ที่พาไปสู่ความมั่นคงทั้งใจและกาย แม้จะมีบททดสอบให้เรียนรู้ แต่คุณจะผ่านไปได้แน่นอน หากไม่ลืมว่าชีวิตคือกระจกสะท้อนใจ สิ่งที่คุณมอบให้คนอื่นย่อมย้อนกลับมาหาคุณเสมอ สรุปสุดท้ายนี้ ด้วยคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ ชาวลัคนาราศีตุล สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง โชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ดังเช่นสายน้ำ ยังไม่ขาดสาย เป็นจริงดังคำทำนาย ด้วยเทิน สาธุ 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 สวัสดี ขอบคุณค่ะ